ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม คลิปนี้จะมาอัพค่าพลังนะครับผม Szoboszlai นะครับผม Szoboszlai นะฮะเวอร์ชันนี้คนใหม่ของ Liverpool นะครับผมคนใหม่ของ Liverpool เป็นกลางรุกนะ เป็นกลางรุกนะยืนปีกซ้ายได้ยืนกลางได้เป็นตัวสร้างสรรค์เกม นะครับผม Szoboszlai เดมินิก Szoboszlai ไป อัพเลเวลกันดีฝ่า ชุดนี้ใช้เปรตกันเยอะนะ โอเคไป นะครับผมไปเรียบร้อย Szoboszlai ตามสูตรเนี่ย จบสกอร์4จบสกอร์ตอนนี้ที่ดีๆก็น่าจะเป็นความโค้ง เลี้ยงบอล ball control พลังการยิงนะครับผมมา จบสกอร์4จบสกอร์ใส่ไป4ก็อาจจะมียิงไกลได้นะพลังการยิงผมว่าได้อยู่เนี่ยความโค้งก็ได้นะครับผมโอเค จ่ายบอล9เฮ้ยขึ้น9ว่ะ9ว่ะ8 6 8 4ได้ ไม่แย่นะครับผมไม่แย่ไม่แย่เลี้ยงบอลครองบอลนะครองบอล12ว่ะ ใส่ไปเยอะจังว่ะ12ขึ้นฟ้าไหมนะอุ้ยขึ้นเลย1 ball control 92และบอลกับตัว90เลี้ยงบอล87นะครับผมเจียมๆอีกแล้วนะครับ เด็ก8นะ เด็กเหรอ เด็ก8เด็ก8เด็ก8 speed ต้น ได้ speed ต้นอยู่นะโลเวอร์นะครับผมโลเวอร์อีก8นะ โลเวอร์อีก8พลังการยิงโอ้คนนี้ยิงไกลดีแน่นอนนะเพราะว่าจบสกอร์ก็ถือว่าโอเค74แล้วก็ มีพลังการยิงที่91พุ่งๆแรงๆแน่ๆนะแล้วก็ครองบอลอย่างโหดนะครับผมแต่เศษ1ว่ะ เศษ1ว่ะ เศษ1มันก็จะเหลือ เกมรับ นะครับผมกับ aerial อ่ะเกมรับเหรอ เกมรับโอ้โห50 aerial 60โอเคนะครับผมเพิ่ม aerial ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่านะเผื่อได้มงความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยพอได้นะครับผม แต่ stat แม่งโอเคเลยนะ speed พลังการยิงได้เลยแหละ นะครับผมแล้วก็มาที่ เนี่ยครองบอลเกี่ยมเลยนะครับผม Szoboszlai ไม่ธรรมดา overall 94เท่านั้นไป confirm ขึ้น3หรือเปล่า boost ขึ้น3ไหม97โอเค แม่ของแท้ว่ะ นะ stat ดูดีมากเลยอะนะครับผม stat ดูดีมากเลยดิ นะดูดีนะครับผมครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ยิงไกลได้ความเร็วได้ แต่ stamina น้อยไปหน่อยผมว่า อาจจะแบบ stamina น้อยนะ Szoboszlai นะครับผมโอเคแต่ stat จากอื่นโอเคเลย นะฮะ skill ว่ะ double touch ว่ะ flip flap หมุนตัวปั่นโค้ง นะฮะยิงลูกสายยิงลูกฮุกโอ้โห ยิงไกลโอ้โห นะและบอลจะเบียแทงบอลทะลุช่องโอ้โห skill แม่งน่าโดนจริง skill ดีว่ะนะ Szoboszlai โอเคประมาณนี้ละกันนะสำหรับอัพค่าพลัง Szoboszlai นะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ stat ดีเลย skill ดีด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.